ออกล่าผ้าเก่าสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้าวสวยจังหวัดชัยภูมินะฮะก็กินไอติมกันเห็นไหมโคตรคลาสสิกเลยทุกคนไอติมแบบใส่ขนมปังเดี๋ยวนี้จะพาไปล่าเสื้อตลาดข้าวสวยเหมือนเดิม เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมจะถ่ายในชัยภูมิเยอะหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับ อาจจะเป็นบริเวณเนี้ยชัยภูมิโคราชอะไรประมาณเนี้ยยังไงก็ฝากติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกินไอติมก่อนเดี๋ยวพาเดินเข้าไปสับราวเหมือนเดิมไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรเจ๋งๆจากตลาดข้าวสวยชัยภูมิครับไปไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปโซนนี้แล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะวันนี้มีเวลาน้อยนะฮะเอารถมา service นะฮะก็เลยมาสับราวเล่นๆมาดูร้านนี้บ้างน่าสนใจสามห้านี่ร้านรอบๆนี้นะครับเดินไปดูว่าจะมีเสื้อวงเปล่าสามห้านี่มีนะครับเนี่ยพวกสนุปปี้อะไรพวกเนี้ยไปเดี๋ยวสับให้เร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะรีบนะครับเอารถไปทำไว้แล้วก็เดินมานะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยมีโอกาสก็เลยถ่ายซะเลย ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับตลาดข้าวสวยเนาะสับให้ดูอย่างละลาวแล้วกันเนาะเพราะเรารีบนี่อะไรวะเนี่ย เสื้อสภาพดีดูกันยาวๆนะฮะ ใครที่ชอบตัวไหนก็มาเอาเองนะ <laughs> นี่ลายกลางอกนะฮะ minimal study อย่างละลาวแล้วกันนะครับเพราะว่าเรารีบนะ วันนี้ผมมาแบบรีบ เยติ อันนี้แก้วเยติป่ะไม่ใช่นะ ผมจะเน้นเอาเสื้อวงเป็นหลักนะครับวันนี้นะ ขอเสื้อวงเป็นหลักก่อน บูทแคมป์อ่ะเวลาหนึ่งชั่วโมง <laughs> รีบสับ นี่โอนิว โอนิวสวยนะครับ เอาไว้ก่อนนะ ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรา นี่ไนกี้สกรีนแบบเหนียวใช่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาลุยร้านต่อไปครับ ไปร้านเสื้อต่อนะครับ ร้านโซนมุมเนี้ยผมชอบแบบได้ของดี ไม่รู้ว่าเขามาขายหรือเปล่าเนี่ยโซนร้านริมเนาะร้านริมก็จะเป็นพวกกางเกง ตอนนี้เหมือนเขาจะเปิดกระสอบญี่ปุ่นเยอะมากนะครับเนี่ยพวกผ้าญี่ปุ่น เนี่ยดูรู้เลย มันจะเป็นสไตล์ประมาณนี้ครับห้าสิบบาท ดีไม่ดีมีของดีนะครับราวญี่ปุ่นเนี่ย
แต่เรา นี่ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวเราผ่านก่อน เดี๋ยวเรามาดูนี้ อุ้ยห้าสิบบาท ดูแขนยาวกันห้าสิบบาท อาร์ วี ซี เอ น่าสนใจนะเนี่ย น่าสนใจนะครับ แบรนด์สเก็ตนะ ไปดูเรื่อยๆ ถ่ายให้ดูยาวๆนะ อี พี นี้ <laughs> สับไปพร้อมกัน นี่ สวยสวย อืม ถ้าเป็นลายแบบนี้ใหญ่ๆนี่เอานะเนี่ย แต่เอาไว้ก่อน แต่เอาไว้ก่อนคน สวยแต่ว่ายังไม่เข้าเกณฑ์ของเรา เสื้อวงปะวะ ช่วยดูหน่อยนะครับ บางทีผมอาจจะหลุดไปนะ นี่ ใครวะเนี่ย หน้าเหมือนริกกี้มาติน ไม่ใช่ เบิร์ดยังอะไรสักอย่าง ไม่ใช่สาย ไปต่อ แต่ก็ไม่รู้ ลายสวยดีอยู่นะ เฮ้ย งานดี งานดีร้านนี้ ห้าสิบเอง ซุปเปอร์ลูน่า วงปะวะ อันนี้ไม่รู้นะ ข้ามไปก่อน โอ้ ราวนี้ดี ราวนี้ดี นี่โคลัมเบีย ห้าสิบบาทเอง สายตกปลานะ ให้ดูแบบเต็มๆ ลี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 โอเค หมดละ โอเค ออกมาแล้วนะครับ เราไม่ได้อะไรนะ เสื้อสวยอยู่แต่ผมไม่เอา <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปดูร้านต่อไป นี่ดูราวนี้ดีกว่า เดี๋ยวสับราวญี่ปุ่นให้ดู สามห้าบาท นี่ สับดูนะครับ ว่าราวญี่ปุ่นจะมีอะไรเด็ดๆ มี แอนวิลนะ แต่ไซส์เล็กไปหน่อย สามห้าเอง เอาสัก เอาสักสามตัวแล้วกัน ดูกันว่าจะมีอะไร ผมเห็นสภาพมันเหมือนเหมือนผ้าเปิดใหม่นะครับ ก็เลยแวะดู ดูนะ ผมอาจจะหลุดตัวไหนไปก็ บอกกันได้ใต้เม้นต์นะ ผมไม่ชัวร์เลย เสื้อญี่ปุ่นนะครับ พวกแบรนด์ญี่ปุ่นพวกเนี้ยรู้จักบางแบรนด์เนาะ หรืออาจจะมีวงญี่ปุ่นติดมาวะ ก็เป็นได้นะ อาจจะมีแบบพวก วันโอเคล็อก ผมรู้จักแค่วงเดียว วันโอเคล็อก พวก X Japan อย่างนี้ แต่ไม่น่าจะหลุดมาหรอก ไปเรื่อยไปเรื่อย แต่ที่แน่ๆมีแบรนด์พวก Uniqlo แน่นอน พีนัทก็มาเยอะนะครับ ไซส์เอเชีย ไซส์เล็กนะ มันจะติดพวกแบรนด์พวก Uniqlo คอยดูเดี๋ยวสับไปเรื่อยจะมีมี Uniqlo แน่นอน แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ สวยนะ นี่ feel ประมาณแบบพวกผู้หญิงนะ วาย ทู เค นี่ ให้ดูสองราวนะครับ ไปด้วยความรวดเร็ว ดูนะ ช่วยดูด้วยนะครับ ลายพระแม่ ไม่เอาอ่ะ ไม่ต้องใส่ <laughs> ผมอาจจะหลุดของดีไปหลายตัวเลยนะครับเนี่ยวันนี้ อย่าเอาแค่วง เฮ้ย Heart Shape Box มาเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ย รัก รักอองเซล นี่มันชื่อวงนี่หว่า เฮ้ย นี่มันเสื้อวง เอาแล้วครับ เจอวงญี่ปุ่นแล้วล่ะ ยี่สิบ Anniversary Light รักอองเซล เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย อ้าว มานะครับ สาย J-Rock นี่เลยสวยมาก งานป้ายด้วย อ้าว จัดตัวนี้เป็นหนึ่งตัวดิ ผมว่าต้องมีสาย J-Rock บ้างอะจัดไป นี่ วงดังนะครับ รักแองเซลนะ สาย J ต้องชอบแน่นอน นี่ ยี่สิบ ปีไลฟ์ ว้าว จัดไปหนึ่งตัวครับ รักแองเซล อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เอาไปต่อดีครับ โอ้ เอาแล้วลาวญี่ปุ่นให้โชคแล้ว เมื่อก่อนผมจะไม่ชอบลาวญี่ปุ่นนะ ดูต่อ เนี่ยผมเห็น ผมเห็นว่ามันเปิดใหม่นะครับ ผ้ามันยับยับก็เลยเข้ามา เอ้ย ก็ไม่ได้แย่ครับ งานกระสอบญี่ปุ่นเนาะ เอาแล้ว มาได้ไงเนี่ย สาย J-Rock นะครับ จัดได้นะตัวนี้นะ ลุยครับ ไม่เสียเปล่าวันนี้ ถ้าลายนี้อยู่ด้านหน้านี่เอา เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันจะมี Uniqlo แบบเนี้ย Uniqlo ยู ที อ่ะ นะครับ ป้ายนี้มันจะชอบทำร่วมกับแบรนด์ เนี่ย ทำร่วมกับการ์ตูน ทำร่วมกับอะไรเงี้ย เยอะ นะ ผมผ่านก่อนแล้วกัน นี่ Uniqlo อันนี้ Uniqlo เพียวๆ เพียบเลยฮะ แบรนด์ญี่ปุ่น มันก็ดีนะ เออ เมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบนะครับ กระสอบญี่ปุ่น ผมว่าผ้าไม่ค่อยดี แต่เดี๋ยวนี้ ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ละ ซึ่งก็มีวงหลุดมาเหมือนกันนี่หว่า <laughs> อาจจะมีวงญี่ปุ่นที่มันลึกๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แค่บางวงแต่อันนี้ รักองเซียวนะครับ ค่อนข้างดังนะ เดี๋ยวมีอีกราวหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ขอสักสามตัวนะครับ อืม การ์ตูนอะไรวะเนี่ย วิสกรีนดีนะ การ์ตูนอะไรไม่รู้เนี่ย แต่สวยไซส์ เอ็ม สกรีนดี สกรีนดี สกรีนยางแต่ว่าไม่ใช่ยางแบบลอกง่าย จัดตัวนี้ไปหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ ลุย การ์ตูนอะไรไม่รู้ เอาไปก่อน นี่วงญี่ปุ่น วงอะไรไม่รู้เนี่ย ญี่ปุ่นเลยอะ ใครที่เป็นแฟนวงนี้ก็มาเอาเองเด้อ มาเดี๋ยวพาไปดูอีกราวนึง ตรงนี้ อ่ะมาดูอีกราวครับ เนี่ยเดี๋ยวสับให้ดูไวๆ ผมต้องการอีกแค่หนึ่งตัว นะครับ มันจะได้ครบหนึ่งร้อยบาท เอสแลนด์ อีบ็อกซ์ นี่ ถ้ามันเป็นคอกลมนะ เอาเลยเนี่ย ผ่านก่อน เฮ้ย ลิลาคูมะ ของแท้ปะเนี่ย น่าจะของแท้นะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือกลิ่น นี่เห็นไหม Uniqlo ทำร่วมกับโปเกมอน ยู ที นี่น่าจะเป็น Uniqlo ที่มันทำร่วมกับแบรนด์อื่นๆ กับโปเกมอน แล้วสกรีนไม่ใช่สกรีนลอกนะครับ สกรีนดีนะ แต่ไม่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผ่านก่อน วาย เอ็ม ซี เอ อ่ะ ดูไปยาวๆนะฮะ ขอหนึ่งตัวแล้วกันวันนี้ผมขอแบบรีบๆหน่อยแล้วกันนะครับ มีเวลาชั่วโมงเดียว <laughs> นี่มิกกี้ งานปัก อู้ราวนี้ถือว่าดี ถือว่าผมมา จังหวะที่เขาแบบเปิดของใหม่พอดีนะ เห็นไหมมันจะยับยับ นี่คอยกฮาวาย สวย นี่คอเต่า นะครับ พวกแบรนด์เยอะนะครับ พวกเสื้อผู้หญิง แนะนำให้มาลอง นี่ลายแมว เอ้า อันนี้มาไงวะเนี่ย โคตรท่วมเลย ถนนคนเดินเชียงใหม่ งานน่าจะคนญี่ปุ่นซื้อไป แล้วก็ เอาส่งมาขายที่ไทยเหมือนเดิม นี่ท่วมจัด ใครอยากได้ก็จัดเอา เดี๋ยวยาวไปนะ นี่พวกพีนัทก็เยอะนะ อ้าว มาแล้ว Monster นี่ทำร่วมกับ Uniqlo นะครับ ผมเอาตัวนี้ไปแล้วกัน เพราะว่าน่าจะขายได้ง่าย จัดไป ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ Monster ได้ละสามตัว ซูเปอร์แมน นี่ Uniqlo อีกแล้ว เห็นไหมเพียบเลย เนี่ยถ้ากระสอบญี่ปุ่นนะครับ Uniqlo ยู ที เนี่ย เจอเพียบ อ่า ปิโก ปิโก เอาไหม เอาไหม นี่แบรนด์นี้กำลังฮิตนะครับ ปิโกนะ แต่ผมไม่เอา เอา ผมครบแล้วนะ ผม complete แล้ววันนี้ นี่ Uniqlo อีกแล้วนะครับ โอเค เราได้สามตัวนี้นะครับ L'Arc-en-Ciel แล้วก็การ์ตูน ก็ Monster ครับ จัดไป เดี๋ยวไปคิดตังค์ครับ เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ โอเค ได้มาทั้งหมดสามตัวนะครับ ไปดูสักร้าน นี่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 ดูร้านนี้ สามห้า นี่มาลุ้นพร้อมกัน มีเสื้อวงว่ะ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมนะครับเนี่ย <laughs> งานรีบจริงๆ โอ้ยพระเจ้า โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า นี่ Grateful Dead ครับ ปีสองพันสิบเจ็ด นี่ นี่เสื้อวง Grateful Dead โอ้โห จัดไป สามสิบห้าบาท จัดไป นี่ จัดไปหนึ่งตัวครับ Grateful Dead ลุยต่อ โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้โหโหดสัตว์นะ โอ้ ได้ละ วันนี้ได้คอนเทนต์แล้ววันนี้ ที่เหลือก็ดูกันยาวๆนะฮะ Diamond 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 ผมชอบแบรนด์ Diamond มาก แต่นี่มันสีแดงไปหน่อย ถ้าตัวนี้เป็นสีดำผมจะเอา เอ้ย นี่ฟอนต์คล้ายๆวง Kiss เลยนะเนี่ย Save Money Army มันจะเป็น Kiss Army นะ ถ้าเป็นวง Kiss นะ Kiss ลายเนี่ย นี่ผมจัดตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Grateful Dead ครับ จัดไป ได้ Grateful Dead มาหนึ่งตัวอีก สามสิบห้า บาท โอเค เดี๋ยวคิดตังค์เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ โอเคครับ เมื่อกี้ได้ Grateful Dead มาหนึ่งตัวนะ สามสิบห้า บาทจำๆไป เดี๋ยวพาไปเดินดูเรื่อยๆ ดำล้วน ดำล้วน ไปลุ้นพร้อมกัน สัตว์ยาวๆเลยนะทุกคน คลิปนี้ อะไรที่มันเป็นดำอ่ะ มันต้องชอบมีวง ผมเดาเองนะ <laughs> อย่าไปเชื่อผมมาก ใช้เซนส์ตัวเอง นี่มันออกโทนดำหมดเลย เสื้อวงส่วนใหญ่มันจะเป็นสีดำ ไปดูกัน เดี๋ยวให้ดูอีกสักร้านหนึ่งนะครับ หมดราวนี้เสร็จเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่ง แล้วก็จะกลับแล้ว วันนี้ผมรีบ นะครับต้องมาแต่เช้าๆนะครับ ถึงจะได้ถึงจะมีเวลา นี่ที่จริงมันเยอะมากนะครับ ใครที่ชอบแบบเสื้อผ้าญี่ปุ่น เอาได้ นี่ Jerseys Made in ยู เอส เอ นี่น่าจะเป็นงาน handmade นะครับ Unicorn Trainer ไปจัดไปเอ้ยเป๊ปซี่เป๊ปซี่สวยนะ เอาดีป่าวะ ถ้ามันสามห้าผมเอา <laughs> แต่ตัวนี้ห้าสิบบาทเราต้องเอาเฉพาะเสื้อวงเท่านั้น อะไรที่มันห้าสิบบาทเราต้องหาเสื้อที่มันขายได้เกินสองร้อยห้าสิบนะทุกคน นี่บาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้ใส่ขายป่ะ ของแท้ด้วยนะ ไปฮะ ไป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 เรื่อยๆเฮ้ยโอ้ลายหายากนะครับเนี่ย ถ้าดูดีๆก็คือมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าลายมันชัดผมว่าสวยนะโอ้ยแต่สกินเหนียวว่ะ สกินไม่ผ่าน สกินไม่ผ่าน ไม่น่ามีแล้วมั้งวง <laughs> นี่ลายแมวลายแมวนะครับ ใครที่สายแมวมาเอาได้นะ Essential อ้าวนึกว่า Fear of God ไม่ใช่นะ อะไรก็ไม่รู้ มิติ ผมว่าผมเจอเสื้อวงแล้วทุกคน ให้ดู นี่ดูออกไหมว่ามันเป็นเสื้อวง ดูออกไหมครับว่าวงอะไร <laughs> ไอเนี้ย นี่เป็นเสื้อวงที่แบบว่าไม่มีชื่อวงบอกนะครับ เราสังเกตจากโลโก้พวกนี้นะครับ เห็นไหมเราชอบศิลปินวงไหนเราจะสังเกตนะครับ มันจะมีโลโก้วงอยู่ นี่เลย ไม่มีชื่อบอกนะครับ นี่ด้านหลังก็ไม่มีชื่อวงบอก ด้านหลังก็ไม่มีชื่อวงบอก แต่อันนี้เป็นชื่อเพลงนะครับ นี่เลยโอ้โหสาย hardcore เขารู้กันนะครับ วงนี้ชื่อวง Terror นะฮะ สาย hardcore Keeper of the Fierce นะครับ นี่เป็นชื่อเพลงนะครับ เพลงดังเขาเลย ว้าว มาไงวะเนี่ยอาจารย์ นี่ป้ายเจอซี Terror ครับ จัดตัวนี้ไปหนึ่งตัว Terror ครับ วง hardcore จาก แอล เอ นี่ Keepers of the Fierce แต่เสียดายมันเป็นไซส์ M นะ แต่ ห้าสิบบาท จัดไปก่อน ลุย โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูร้านสุดท้ายกัน ก่อนที่เราจะกลับบ้าน นี่ เป็นกระสอบญี่ปุ่นร้านใหญ่นะครับเหมือนกระสอบพวกญี่ปุ่นนะ ไปดูกัน ระดับจะสวยอย่างเราต้องราวห้าสิบบาทเท่านั้น อ่าผมขอราวนี้ราวเดียว ไปวัดดวง ลุย นี่โคคาโคล่า ได้อยู่แต่ยังไม่ค่อยโดน ไปต่อ ผมไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรเหมือนกันนะนี่อาทาริสายเกม ร้านสุดท้ายแล้ว เราต้องกลับแล้วนะครับ <coughs> อืมนี่ก็ Leaf System ป้าย Anvil เก่าด้วย แต่ตะเข็บคู่นะ ผ่านก่อน ผมไม่รู้ว่าเสื้ออะไร Skyward ได้นะ feel แบบว่า มินิมอล แต่ไว้ก่อน ดูไปเรื่อยนะครับ วันนี้ โอ้เราได้ครบแล้วนะ อืม สายเวสป้าต้องเอานะตัวนี้นะ นี่ผมเอาตัวนี้เป็นหนึ่งตัว ลายกลางอกลายเหล็ก เจ็ดสิบหก ลูบิแกนนะครับ สายเวสป้านะ น้ำมันเครื่องจัดไป เอาตัวนี้เป็นหนึ่งตัว ห้าสิบบาท ไปดูซิว่าเราจะได้สักตัวหรือเปล่า ขออีกสักตัว ไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา นะครับ ทำไมผมถึงหยิบตัวนี้ไป เพราะว่าผมมีลูกค้าที่มันที่เขาเก็บสายนี้อยู่นะครับ แต่ก็เหมือนเดิม ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่า นี่ Uniqlo อันนี้อีกแล้ว นะครับ นี่แหละที่จะเจอในราวญี่ปุ่น นี่งานปักลายกะโหลก สวยไหม นี่นะ ผมอาจจะหลุดแบรนด์อะไรไปก็ ฝากดูด้วยนะครับ บางทีแบรนด์ญี่ปุ่นผมก็อาจจะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ นะ เสื้อวงก็แค่บางวงเนาะ <laughs> นะ เสื้อบางตัวผมก็ไม่รู้ว่ามันขายได้นะฮะ เคยมีคน ไปเม้นผมเว้ยใน TikTok เขาบอกว่าโอ้โหนี่เซียนไม่จริงนี่หว่า ตัวแรกทุ่มๆเลยทำไมไม่หยิบมานะ ผมงงไอ้เสื้ออะไรวะ <laughs> บางทีก็หลุดไปนะฮะ ผมก็ไม่ใช่แบบว่าเซียนขนาดนั้นนะครับ ผมก็รู้เฉพาะที่ผมแบบสนใจนะครับ เซียนมีหลายสายเด้อนะครับ เสื้อมันก็มีหลายแนวนะ มันก็มีคนตรงสายหลายๆสายนะครับ อย่างที่บอกหัวผมกับหัวคนอื่นไม่เหมือนกัน นี่คือลั่นของผมแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือลั่นของผม บางคนก็ ไม่รู้ว่าต้องขายใครด้วยซ้ำ แต่ผมมีลูกค้านะครับ ผมเลยหยิบเอาไป นี่แหละ วิธีหาเสื้อพวกนี้นะครับ หาเสื้อ หาเสื้อที่มันมีหน้าลูกค้าคุณเด้งออกมา คุณขายไปเรื่อยๆ คุณจะรู้เลยว่าขายใคร นะ อย่าเชื่อผมมากนะ ผมก็ไม่ใช่คนขายดีขนาดนั้นนะ ของผมเนี่ย งานดองเยอะกว่างานขายได้อีก จริงๆนะครับ พ่อค้าเก่งๆเยอะนะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลย ยิ่งน้องๆยุคใหม่ โอ้โห ขายเก่งมาก นี่ของผมยังไม่ไปไหนอยู่เลย <laughs> นะ ถนัดหาแต่ไม่ถนัดขาย นะครับ แต่ว่าเราต้องรีบกลับแล้ว มีเวลาอาจจะมาสับให้ดูใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับ คล้าย The North Face นะ The North West <laughs> งาน parody เยอะมาก นี่ใครมีเวลาก็มาดูได้นะครับ มีเสื้อหลายแบบเลยที่น่าสนใจ นี่ Uniqlo ทำร่วมกับ Fortnite เนี่ยใครรู้จักอ่ะ ผมว่าเอาไปได้เลย อะไรไม่รู้ Paradise อะไรสักอย่าง ไม่รู้จัก <laughs> เอ้ย Primitive เอ้ย Primitive ลายนี้ก็สวยนะ สเก็ตบอร์ดนะครับ Primitive นะ เอาตัวนี้เป็นหนึ่งตัวแล้วกัน มันจะได้ครบร้อยหนึ่งลายนี้ก็สวย โอเค เอาตัวนี้ไปสองตัวนะครับ เป็น เจ็ดสิบหก แล้วก็ Primitive นะครับ จัดไปครับ ไป เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีว่าที่เราไปล่ามาเอานี้เราได้อะไรบ้างนะครับ ไป เจอกันที่บ้านครับ
เรามาดูกันว่าวันเนี้ยที่เราไปล่ามาวันเนี้ยเราได้อะไรบ้างจากตลาดข้าวสวยจังหวัดชัยภูมิไปดูกัน นี่คือของทั้งหมดที่เราล่าได้ในวันนี้ให้ดูทีละตัวตัวแรกเลยนี่ ตัวนี้เป็นวงสาย J-Rock นะครับ L'Arc en Ciel ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีงานป้ายแบบนี้เลย สาย J-Rock น่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็นวงดังอยู่เหมือนกันนะนี่ ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีไลฟ์ แต่ไอ้ตรงนี้มันจะลอกนิดนึงนะครับ แต่สกรีนมัน detail ดีมากเลยนะครับ มันสกรีนเป็นชั้นเป็นชั้นนะนะสำหรับสาย J-Rock นี่ไม่ควรพลาดนะครับ L'Arc en Ciel <laughs> ชื่อผมอ่านยากนะครับ นี่นะ ถือว่า แจ่มมากเราเจอในราวกระสอบญี่ปุ่น L'Arc en Ciel แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จากร้านเดิมนะ เราได้มาเป็นตัวนี้ อืมเป็นการ์ตูน ใครรู้ชื่อเรื่องก็ช่วยบอกด้วยนะ ผมนี่ไม่ใช่สายการ์ตูนเลย แต่ผมเห็นว่า มันสวยดีก็เลยหยิบมา ป้ายบราวนี่ น่าจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะ เพราะว่าแบรนด์ญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะเย็บเย็บป้ายแบบเนี้ย นี่สกรีนนั่งดีมาก นะ นั่นเป็นการ์ตูนเป็นอนิเมะหรืออะไรสักอย่างนี่ คืออะไรไม่รู้อะผมนี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย แต่ผมเห็นว่าลายมันสวยดีก็เลยหยิบมา จำครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น Monster นะครับ ทำร่วมกับ Uniqlo เห็นไหมครับ นี่เป็นการ์ตูนจากค่าย Pixar นะ ผมว่าค่ายนี้ทำการ์ตูนพวกนี้ออกมาได้ได้ดีอ่ะ ผมชอบดู นะครับนี่นะ ใครที่สาย Monster นะครับ ก็มาดูได้นะครับ ถือว่าแจ่มมากร้านโอเคมาดูร้านต่อไป นี่ร้านต่อไปเราได้เป็นตัวนี้ครับ เป็นลายไม่ค่อยเยอะนะครับ Dead and Co ก็คือตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะ ลายไม่ต้องเยอะ
แจ่มมากตัวนี้ Grateful Dead ครับ มาที่ตัวต่อไปนะครับ อีกร้านหนึ่งนี่เราได้มาเป็นตัวนี้นี่ครับ Terror วงสาย hardcore เนี่ยโดนเส้นเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะใส่ได้หรือเปล่านะเพราะมันเป็นไซส์ M นะครับ ป้าย Jerseys นะครับ สาย hardcore นี่ต้องชอบนะครับ Terror นะครับ ถือว่าเป็นวง hardcore อันดับ ต้นๆน่ะต้องมี Terror ติดระดับนะครับ ผมว่าคุณก็ชอบเยอะเหมือนกันนะครับ เคยมาเล่นที่ไทยด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้ไปดูเลย <laughs> นะครับนี่นะ สำหรับสาย hardcore นะครับ ต้องชอบแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นลายหลังจะเป็นชื่อเพลงนะครับ ด้านหน้า เป็นแค่โลโก้นะครับ ไม่มีชื่อวงนะครับ ยังไงก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับ บางทีมันอาจจะหลุดวงได้นะครับ ขายให้คนตรงสายนี่แบบว่า ขายได้ง่ายเลย นี่เลย ก็เลยหยิบมา Terror ครับ ตัวต่อไปร้านสุดท้ายนะครับ เราได้มาเป็นตัวนี้ เจ็ดสิบหก นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะครับ เคยได้มาตัวหนึ่งนะครับ แต่คนขับเวสป้าชอบซื้อไปใส่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> มันเป็นน้ำมันเครื่องนะอาจจะเป็นพวกน้ำมันเครื่อง เจ็ดสิบหก นะครับ เพราะว่าลายมันเรียบๆดี เป็นลายหน้า ที่จริงผมอยากได้แค่ลายหน้าลายเดียวนะ ก็มีคนตรงสายอยู่ก็เลยหยิบมานะครับ ก็ต้องลองส่งให้เขาดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะครับ เจ็ดสิบหก ลูบิแกน ตัวสุดท้ายนะครับ จากร้านสุดท้ายผมไม่รู้จะหยิบอะไรมานะ ผมก็เลยเอาตัวนี้มา นี่เลยครับ Primitive ลายนี้ feel ประมาณ Pink Floyd เหมือนกันนะ ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย Primitive Band Sketch นะครับ แบรนด์นี้ก็ ทำเสื้อลายสวยๆออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ ทำร่วมกับ Dragon Ball ก็มีนะครับ ก็เลยหยิบมานะ เพราะว่ามันราคาถูก แจ่มครับ Primitive โอเคครับ นี่คือเสื้อทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้นะครับ ที่ตลาดข้าวสวยชัยภูมินะครับ วันนี้อาจจะรีบเร่งไปหน่อยนะครับ เพราะว่าไปทำธุระนะครับ ก็เลยแวะเข้าไปลองสับดู ก็ยังถือว่าได้ของที่มันที่ถูกใจในราคาแบบว่าสบายกระเป๋า สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ส่วน อี พี หน้าผมจะพาไปที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ กับ KOY Store แล้วก็รายการออกล่าผ้าเก่า อี พี หน้าผมจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามรับชมนะครับ อี พี นี้ไปละ เจอกัน บาย